ไอ้เป็นยังไงบ้างหนู
เขาว่าเขาจะไปสายโรงงานแทนแล้วเขาไม่ไปสายนำเข้าส่งออก
เขาเขาบอกแล้วเลิกทำบัญชีดีกว่า
ไม่ไม่เขาเขาถามว่าถ้าทำถ้าทำนำเข้าส่งออกได้นี่เงินเดือนหนูจะเยอะขึ้นไหมคะ
อุ๊ย
เออ
<laughs> เยอะเยอะค่ะ
ได้นะ
เยอะเยอะซึ่งซึ่งเอ่อมีพี่ๆหลายคนเลยที่มาอบรมกับทางอาจารย์แล้วอยู่สายนำเข้า
ได้
สายเฟดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนพี่นิวอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่เห็นเงินจะเยอะเลย
โหพี่นิวทำไมเป็นพูดเข้ายังในวงการไม่ถึงเดือนเลย
เออ
เออ
จริงเหรออาจารย์
ก็ที่เหลือก็ไปนู่นไปนี่
เออใช่ใช่ <laughs> ไปเรื่อยเลยที่เหลือ
ไปเรื่อยเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเข้าสู่นำเข้าส่งออกเนี่ยแหละ
อาจารย์เนื้อหอมไหมอาจารย์เนื้อ
ได้เดือนเดียว
เออ
หอมเนื้อหอมนี่
เนื้อหอม <laughs> ไม่ไม่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือคือกลุ่มคนพวกเนี้ยค่ะจะรู้สายพวกชิปปิ้งเป็นอย่างดีแต่สายอื่นนะไม่รู้นะรับเหมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอยู่สายนี้อย่างเดียวเลยแล้วเดินหน้าสมัครงานเฉพาะ
อาจารย์ด่าเราก็
แล้วยังไง
ชิปปิ้ง
ทำเสร็จแล้วมันจะมา
อืม
อย่างเดียวเลยหรือนำเข้าส่งออกรู้หมดเงินเดือนมีค่ะเป็นแสน